อยากให้เต้นกันสนุกสนานเพราะนางรำของเรามีมากมายก่ายกองโอ้โหมีน้องจิ๊บน้องไมค์เชอรี่น้องวะนี่อะไรอะ โอ้ เมียผมเองครับ <laughs> โอ้ยนี่จะเลิกกันอยู่แล้วหน้าหนาวนี่โอ้โหกอดกันอุ่นนี่จะเลิกกันหน้าร้อนเนี่ย ชอบนอนบังพัดลม โอ้ย เออนี่ก็ใช่ย่อยนะครับถ้าใครถูกอกถูกใจเดี๋ยวซื้อบัตรซื้อตั๋วขึ้นมาคล้องนางนางรำเราได้นะเอาหน้าไปโดนอะไรมาซ้นอ่ะ ไปเหยียบอะไรมาหน้า
หน้านะคะไม่ใช่ขาจะไม่ซ้อน
อ๋อเหรอน่ารักทุกคนเลยแต่ละนงนางโอ้นี่ยังเด็กอยู่เลยอ๋ออเลยสิบสี่สิบห้านี่วัยกำลังเยี่ยวฉุนทั้งนั้นครับถ้าถูกใจก็ขึ้นมาได้เลย และที่จะลืมเสียไม่ได้นะครับต้องกล่าวถึงเลยงานนี้ที่จัดขึ้นได้ก็โดยท่านกำนันดากี้และก็ผู้ใหญ่สุเทพขอเชิญท่านกำนันดากี้นะครับขึ้นมากล่าวเปิดงานสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวตบมือด้วยครับ ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย โอ้โหดีใจมากเลยวันนี้
ครับ
วัดเราได้จัดงานรำวง
ครับเป็นงานประจำปีของวัดหูช้างครับ
เพราะ เออปกติแล้วจะมีแต่สตริง
ใช่ครับสตริงไม่ไหวครับท่านกำนัน
ทำไม
ตีกันทุกปีเลยครับ
ใช่
น่ารำคาญ
วันนี้ก็เลยจัดให้มีรำวงย้อนยุค
ดีครับ
นะ
ให้เด็กรุ่นใหม่ได้รู้จักว่ารำวงเป็นยังไงสนุกสนานขนาดไหนการเต้นเหมือนการออกกำลังกายครับครับผม
เออ ครับผม ขอร้องนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านอย่ามีเรื่องมีราวเด็ดขาด
ห้ามเลยนะ
นะ ห้ามเลยนะครับห้ามมีเรื่องมีราว เพราะวันนี้เป็นงานปีของวัด
หูช้าง
เออ
นี่ถ้าใครมีเรื่องแล้วก็กำนันพูดได้เลยเต็มที่
พูดได้เลยถ้าใครมีเรื่องจับหมด
โอ้
อืม โอ้โห ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โหมันมาอย่างไงเนี่ยมันคงไม่เห็นกำนัน
ใช่ถ้ามันเห็นกำนันมันคงไม่กล้า
ไม่กล้าใครมันจะกล้า
มันรู้ว่ากำนันมีอิทธิพลขนาดไหน
ใช่
โอ้โห
แม่
ไอ้พวกนี้
ห้ามแล้ว
เออ
ใจเย็นใจเย็น อย่าตกใจอย่าตกใจ
เออ
กำนันขาดิฉันคิดว่าหาใครมาดูแลรักษาความปลอดภัยเพราะดิฉันน่ะกลัวค่ะ
ทำไม
อะไรนะ
กลัวอะไร
กลัว
ไม่ต้องกลัวทั้งงานไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับมึงอีกแล้ว โธ่เอ้ยนี่กำนัน
ฮะ
ผมคิดว่า
ผมคิดว่ามันคงไม่เห็นกำนัน
โอ้โหผมคิดว่ามันเห็นแล้วล่ะ
ฮะ
มันเห็นแล้วมันตีไม่พลาดเลย
เหรอ
เออ
โอ้โหถ้าเห็นแล้วนะ พยายามให้พวกเราห้ามมัน
เดี๋ยวพวกส่งพวกสกสมา
อ่ะส
เฮ้ย
สห
เออสห
เปิดวงดีกว่า
เออลงครับ
เออ
เชิญท่านกำนันไปพักผ่อนก่อนนะครับครับครับเออและช่วงนี้เราก็ลำวงสมหวังก็จะเริ่มเปิดงานนะครับเป็นการเปิดวงเรียกว่าลำถวายครูหรือลำถวายเจ้าที่พบกับน้องๆนะครับเออเรียกคล้ายๆลำเสี่ยงเทียนนะฮะเป็นการไหว้ครูนะครับอ่าเชิญครับเชิญ อ่า เป็นอันว่าไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โอ้ย
เดี๋ยวรอบต่อไปก็จะ
เออเดี๋ยว ท่านท่านคะ
อะไร
ขอไหว้อีกสักรอบไม่ได้เหรอคะอีกเพลงหนึ่ง
โอ้
เพราะว่าหนูขอไหว้พระโรงค่ะ
ไม่มีครับก็มีแต่ไหว้ครู
เออ
พันโลงไหว้ไม่ได้พันโลงตายแล้ว
ขอเถอะค่ะ โอ้
เป็นอะไรมันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
ย สงสัยว่าครูจะแรงค่ะร้อนทั้งตัว
โอ้ยธรรมดา ลำอย่างเงี้ยมันก็ต้องร้อน
ค่ะ
นะ อุ้ยพองเหมือนกันเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะน้องๆนั่งเก็บเทียนเก็บเทียนลูกเออเออมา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 เออเก็บเทียนนะลูกนะ ไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วรอบต่อไป นะซื้อบัตรซื้อตั๋ว ขึ้นสู่บนเวทีได้นะ ใจเย็นๆทีนี้ก็ไว้สง่าผ่าเผย เอาเดี๋ยวก็ผุเข้าไปล็อก เออระวังระวัง อ่ารอบนี้ก็จะเป็นการรำไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับขอเป็นการขอขมาลาโทษ จะรอบนี้จะรำไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยผลงานเพลง Bad Eat Banana
เออท่านคะ
ครับผม
และอีสเดอร์ไม่เหลือแต่ว่าอะไรคะ
ข้างคาวกินกล้วย ตลกตลกตลกเป็นพิธีกรต้องมีนิดนึงเอาเอาเอา รำไหว้เจ้าที่เจ้าทาง อ่า นี่มึงจะดีดยางใส่กูนะ คนเลือกคังคก
ดิกดิกกี้ไม่ใช่คังคกนะคะ
ชื่ออะไรนะ
ดิกกี้
ดิกกี้หน้าอย่างกับแมงกินขี้มึง เออหมดรอบนั่งนั่งนั่งอย่าทะเลาะกัน
ท่านท่านคะ
ฮะ
เนี่ย สองคน ถีบดิกกี้เอวแทบแขน
ถีบดิกกี้เอวแทบแทบเคล็ด มึงนี่ขี้ฟ้อง นั่งนั่งนั่ง อะไร อะไร ฮะ มันมันตอแหลหรอกกูเห็นถีบเขา จะอ้อนผัวอีเวน เอานั่งนั่งนั่งสง่าสง่ายิ้มยิ้มเอาไว้ ก็ผ่านไปครับการรำไหว้ครูแล้วก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับคราวนี้สำหรับท่านที่ชอบเต้นนะครับเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับก็ซื้อมาลายพวงละ
ต่อไปนี้ลูกกำนันเมาเว้ย
ยี่สิบบาทนะครับรายได้ทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดครับนะครับ
มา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 เลยมาเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเลย เฮ้ยน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
มารยาทดี
มีสัมมาคารวะหรือกวนส้นตีนก็ไม่รู้เลยครับ
อันนี้ลูกกำนันนะเนี่ย
อ๋อลูกกำนันโทษครับโทษครับ
พี่จะบอกน้องว่ารอบเนี้ยพี่ขอเต้นคนเดียวได้ไหม
อะไรนะ
พี่ขอเต้นคนเดียวได้ไหม
ได้ครับถ้ามีตังค์เหมาก็ได้ครับเต้นคนเดียวได้ครับ
พี่เหมาอยู่แล้วเพราะว่ารอบนี้บอกตรงว่าไม่อยากให้ใครมาเต้นเหยียบตีนพี่
อ๋อเหรอฮะ
พี่ขอเต้นคนเดียวลูกกันมาลูกกันนั้นพี่แสงพี่แสง
ใครนะ
พี่แสง
แสงแสงอับ แสงไหนครับ
แสงสว่างรุ่งโรจน์กระโชสี
อ๋อได้ครับได้ครับ
โอเคน้อง
จะสบายครับคุณพี่
พี่ขอเหมาครับจังหวะรำวง
ได้เลยครับคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ครับ
จริงหรือเปล่า
ครับผม
โอเคดนตรีมา
เอ้ยนู่น กันรู้สึกเสียวซ่านหัวใจรักฉันก็ไม่รักลงฉันก็ไม่ลงจะยังอดโค้งเธอไม่ได้เธอจะงามวิไรเธอจะงามวิไรเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมาเธอรำช่างน่าดูถ้าแม้รำคู่ก็เป็นบุญตาอย่ามาทำอย่ามาทำบุญเดี๋ยวจะว่าให้นายแต่กระลงงำคมแง่งอนรู้จะง จะงอทำไมรับรักฉันหน่อยได้ไหมรับรักฉันหน่อยได้ไหมอุ้ยไม่ได้กว่าให้เทอมนี้ หมดรอบครับ
เฮ้ย อะไรน้อง
หมดรอบแล้วครับ
นี่พี่เต้นหนึ่งเหงื่อยังไม่ออกซึมผิวหนังใช่ไหม
แล้วทำไมฮะ
เส้นเส้นยังไม่หย่อนเลยหมดแล้วเหรอ
หมดรอบแล้วครับ
โอ้ตายแล้วตายไอ้น้องเอางี้กันพี่กำลังเริ่มกำลังมันแล้วกำลังออกรถ
ฮะ ครับผม
ขออีกรอบได้ไหม
ได้ครับ
จริงเปล่า
ถ้ามีตังค์เหมาได้เลยครับ
ขอบคุณคุณปู่ครับ
ปู่แม่แม่ เรียกพี่ก็พอ
ตอนนี้ทำไฮไลท์เหรอ
ครับผมทำทวายไลท์มา
ไฮไลท์
เออไฮไลท์
รายการเฮ้ยขออีกรอบ
อ๋อ
ไอ้น้อง
ต้องการจังหวะนะ
รอบนี้พี่ต้องการจังหวะไอ้นี่ดีกว่าไอ้ชาสามทีอ่ะ
เรียกสามชาตินะ
นั่นแหละเหมือนกัน
ไม่อันนี้ไม่บอกสามชุด
พี่บ้าของแก้ของแก้พี่ชอบ
สติมึงดีป่ะเนี่ย อยู่ดีให้กูหอมแก้มกูไม่ได้เป็นเกย์
พี่ชอบคนรัก งั้นงั้นเห็นหน้าตาน้องหวาน
บ้า
ที่ตายกูเรียกกระเทยแก่
เออ
ดนตรีมาสามชุด
สามชาติ ทำไมน้องไม่แต่งงานไม่เอ่ยการเท่าไร พอเมื่อวันสาวไม่หนาวใจไว้ก่อนไม่เล่า นา ประเดี๋ยวน้องแก้เถิดการ คนทานเดินทางให้มาเรียงมองและไม่ตาที่ก็กล้ายอมยาน บนรอบครับ
ไอ้น้อง ทำไมเป่าปิดไวเลยอะ
อ๋อที่หมดรอบไว้เพราะว่าต้องการเอารายได้เข้าวัดเยอะๆครับพี่
ไอ้น้องเอ้ยนี่เหงื่อรอบแรกที่มึงเข้าไปนะ
อ่า
นี่เหงื่อสำรอยไม่ออกนะ
เอาเหรอครับ
ขอตัวจริงมาแล้วขออีกรอบได้ไหม
ได้ครับถ้ามีตังก็เหมาได้เลยครับ
จริงหรือเปล่า
จริงครับ
เสียดายว่ายายพี่ไม่มา ไม่งั้นติดต่อยายให้นะ
<laughs> โอ้ขอบคุณอย่างสูง
ครับผม
วันหลังพายายมาด้วยนะ
เออได้
มาตรงนี้เลย
ไอ้น้องมาอะไรมา
มาเลยมาเลยมาเลย
รอบนี้ขอจังหวะนี้ไอ้น้องเว้ย
จังหวะอะไรครับ
บัม
บัม
ขอบัม
อ๋อได้ครับ
จัดหนักไปเลย
ครับผม
มิวสิก
น้องฝั่งโน้นบ้านพี่ฝั่งนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกัน กันทุกที่ฮือมามาตีข้ามของมารักกันรักกันน้องอยู่ฝั่งโน้นไปโพนพี่ก็ไปฟันพี่จะไว้ใจพร้อมหัวใจคือหวานขอให้รักมัน รักกันด้วยใจ คน คนที่คนที่คนไว้กันข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองเพื่อข้ามใจ ปากราที่ไว้ใจความเป็นใจเอาความรักมา ไอ้ที่เป็นความหวังดีและฟังมองให้คงก็ใครฟัง ไว้ หัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมัน รักกันด้วยใจ คนนิยมคนไว้ราคาคอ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 ไกลรักปักรักไม่เอามาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ใจความหวังดี รักกันนะ ขอให้รักมัน รักกันด้วยใจ
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
อะไรฮะ
ผมเตะพระผมเตะพระ
ไม่ใช่พระ นางรำโอ้โห โอ้โห อะไรเป็นอะไร เป็นอะไร โอ้นางรำเหรอเป็นไรลูก
เป็นลมบ้าหมู
สง่าไว้สง่าไว้เชิดเชิดเออสวยเลยเชิดหญิงไว้เออโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีหมอนวด
พี่ชอบพี่ชอบ
ก็ไม่ ก็ไม่รู้สินะ แต่งมาเพื่อแต่งมาเพื่อแต่งแล้วก็ตาย
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ไอ้น้อง
ครับผม
พี่ชอบมากไอ้ตัวเนี้ย
ชอบเหรอ
มันเอายานจอดไว้ไหนอะยานมันอะ
ไม่ใช่มนุษย์อวกาศ
อ๋อ เฮ้ยน่ารักพี่ชอบมันถูกใจ
ถูกใจครับ
ขออีกรอบได้ป่ะ
ได้ครับ
ขออีกรอบนะ
ฮะ
มาลัยมา ถ้าเต้นดีมีมาลัยถ้าเต้นถูกใจเอาพวงหรีดไปเลย
เออเออ เรียกพวงมาลัยครับ
พวงมาลัยเหรอครับ
ครับผม
โอ้ให้ไอ้น้องมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
พี่ขา
จ๋า
พี่จะเต้นกับใครคะ
ก็ก็เต้นกับหนูไงคะ
เออพี่ขา
จ๋า
สวยๆเยอะแยะพี่ทำไมไม่เต้นกับพวกมัน พี่เต้นกับพวกมันมั่งก็ได้นะคะ
จะบอกให้นะในกลุ่มนี้หนูว่า perfect สุดแล้ว
เฮ้ย
จริงไม่เห็นหัวหนูนะคิดถึงพ่อพี่เลยอ่ะ
เออหัวหัวหนูเหมือนหัวพ่อพี่เหรอ
หัวหนูมันไข่พ่อพี่เลย ใสๆนี่แหละนะ
เออ ทางหลังผมครับ
อ๋อ จะรู้ว่าใช่ของแท้หรือเปล่า
โอ้สนุกมือเลย
บ้านบ้านเขาชอบมาเขาขายเหรอ
หรือว่าของปลอม
ของจริงค่ะ
ของจริงของจริง
ของจริงเหรอ
ครับ คุณไม่ตบมันต้องเสียงดังหนวกหูครับ
เอาเหรอ
คุณไม่เก็บเสียงแล้วครับ
ยังไงฮะ
เนี่ยครับ
ไม่ต้องเก็บดีกว่านะ พี่ขา
จ๋า
ถ้าพี่ไม่เต้นกับพวกมัน รอบนี้หนูขอสักรอบได้ไหมคะ
ทำไมจ๊ะ
หนูปวดฉี่หนูขอไปฉี่ก่อนได้ไหม
พี่อนุญาตเชิญเลย
ถ้างั้นหนูไปก่อนนะ
จ้า
โอ้ยรอดตาย
โดนได้เยี่ยวแตกเลยเหรอ
เออ พี่เดี๋ยวนะ พี่ขา
จ๋า
หนูไปฉี่แล้วพี่ก็เต้นก่อนสิคะท้องใครก็ได้เต้นล่วงหน้าไปก่อนเดี๋ยวหนูไปฉี่เสร็จหนูขึ้นมาใหม่
ไม่เอาอ่ะเพราะรอตัวเอง
อ้าว
เพราะว่าถ้าท้องเนี่ยมันรู้สึกเหมือนตัวเองเข้าป่าไปท้องช้างไงไม่รู้
อ้าว อ้าว
ท้องตัวเองดีกว่า
นางรำ
ให้หนูไปฉี่ก่อนสิคะ
พี่รอให้เวลาห้านาทีถ้าไม่ออกมากูตามไปเต้นในห้องน้ำนะ
โอ้โห
นี่กูลงนะอะไรมาเนี่ย
ชอบชอบชอบ
นะจ๊ะมั้ง
เอออ่ะงั้นไม่ต้องไปฉี่เต้นแม่ให้เยี่ยวแตกไปเลยเอา
นะ ดีมากพี่ชอบ
เออ ครับผม
จังหวะนี้สุดๆไปเลยนะ
เอา
จังหวะอะไร
ขอแทงโก้
แทงก้น
แทงโก้
โก้
อ๋อแทงแทงโก้
พี่ไปออกแบบแทงก้นจะบ้าเหรอขอแทงโก้
ได้ได้ครับ
น้องมาดิ
ก็ไม่รู้สินะ ก็สวย
โอ้ยโอ้ยทำไมมานี่มานี่มานี่
เปล่าค่ะ
เต้นเปล่า
เต้นค่ะ
เต้นใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
ไม่เยี่ยวใช่ไหมดีมากเฮ้ยไอ้น้อง
ครับพี่
โอ้โหพี่เต็มปากเลยนะ
ครับผม
เฮ้ยพี่สังเกตดูหลายครั้งแล้วพอพี่เต้นแป๊บๆเนี่ยพอเหงื่อเริ่มจะออกเนี่ยเส้นเริ่มจะหย่อนเนี่ยมันปี๊ดตลอดเลยอ่ะ
ฮะ
มันปี๊ดไวมากเลยปี๊ดบ่อยมากไอ้เราเนี่ย
มันมันเสียวผมเลยปี๊ดบ่อยครับ
เสียวอะไร
เสียวเสียวฟันครับมันก็เลยปี๊ดปี๊ดปี๊ด ครับผม
น้องเสียวฟันแก่แล้วนะ
ครับผม
เอางี้น้องเอางี้ดีกว่าพี่ขอซื้อได้ไหม
ครับ ได้ครับ
พี่อยากเต้นนานๆไม่อยากให้ปี๊ดพี่ขอซื้อแบบของพี่
ได้เลยครับ
ราคาเท่าไหร่
หนึ่งพันบาทครับ
พี่มีร้อยเดียว
เอาเอาไปเลย
จะอ้าว มึงให้ง่ายอย่างวะ
ผมช็อตเงินครับคุณ
โอ
ครับผม้แล้วผมว่าขายครับ
ย เราจะเรียกราคาสูงโก่งราคา ไอ้น้องรอบนี้พี่ขอเหมาอีกรอบหนึ่งน้องในจังหวะแทงโก้
ตอนนี้ไฟแดงหลอกล่อ น้ำเงินปีเข้าไปครับปีเข้าไปไฟแดงหลอกล่อ ตอนนี้แดงแดงแดงเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุมเฮ้ย
อะอะ อะไร
ไม่ใช่มวย
อ๋อ
ซื้อไปแล้วทำไมรีบเป่าครับ
ไม่ไหว โอ้โหพี่เมื่อกี้อย่างนี้เลย
มึงก็เริ่มแก่แล้วเหรอ
พี่ พี่คะ
พี่หอบ
พี่คะ
อะไร
พี่ไม่รอให้หนูตายก่อนแล้วค่อยเป่าก็ได้ค่ะ
ให้น้อง เต้นสุดยอดมาตัวนี้สุดยอดพี่ชอบมากเลยอะ
ใช้ได้เลย
มึงเต้นเหมือนลูกน้ำกำลังจะหนีปลาโดนแดกเลย
พี่คะ
ฮะ
ครับ
ถ้าจัดงานวัดนี้อีกอย่าโทรไปตามหนูนะ
ทำไมอ่ะ
หนูคิวยาว
เข็ดเหรอ
น่ะน้องจ๋ามาหาพี่แป๊บเดียว
เอ้ย
วาย
เหยียดแม่งเหลือ
โอ๊ย
ไอ้
ขี้เหร่เลย
ไอ้กองเชียร์
ขี้ขี้เหร่เลยตอนใส่มือขี้หมาชัดๆครับผม
กองเชียร์ มึงโกหกประชาชน
ทำไม
มึงบอกนางรำ
นี่ไง
นี่มันชีชัดๆกูไม่เต้นแล้วเราโบไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากเลยไปดีกว่าไปไปไอ้น้องไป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 หาพ่อดีกว่า
ครับ
กินก๋วยเตี๋ยวเว้ย
ไม่สนุกเลย
ใช่